สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีที่คุณต้องได้รับแบบไม่มีเงื่อนไข ภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยเนาะ มาดูกันนะคะว่า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ จะได้รับข่าวดีอะไรบ้างนะ ต้องได้รับข่าวดีอะไรบ้างเนาะ <laughs> มาขอพลังงานคุณกันเลยนะคะ มา ข่าวดีที่ตุลต้องได้รับ decision การคิดการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจที่แน่วแน่ การตัดสินใจที่เด็ดขาด มันจะเป็นแบบนั้น ไม่ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตคุณนะคะ มันเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจน ไม่ทิ้งเป้าหมายแบบนี้เป็นต้นนะคะ แม่หมอมองว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ มาดูขยายกันนะคะว่าเขามาบอกอะไรอีกนะ สี่ถ้วย การตัดสินใจครั้งนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ มันเหมือนจริงๆแล้วมันตัดไม่ขาด อาจจะก่อนหน้านี้ก็ได้นะที่มันเป็นพลังงานของการตัดไม่ขาดนะ มันเป็นความเบื่อความเซ็ง ความไม่ได้ดั่งใจ ความอะไรหลายๆอย่าง นะคะ แบบนี้เกิดขึ้น บางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานแล้วก็ได้นะคะ กับการตัดสินใจในครั้งนี้ อาจจะชั่งใจคิดแล้วคิดอีกนะคะ ดูแล้วดูอีกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถึงครั้งนี้มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ เด็ดขาดชัดเจน มาดูกันต่อนะคะ ความชัดเจนกำลังจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจหรือการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจในครั้งนี้แบบนี้ก็ได้นะ มาดูกันต่อค่ะ ข่าวดี acceptance สุดยอดมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินโชคลาภดีมากๆ ได้มาเต็มไม้เต็มมือจะเป็นแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการกินการอยู่นะ ก็อุดมสมบูรณ์มากๆ ระวังอ้วนขึ้นเนาะ <laughs> นะคะ อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้เตือนได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงเวลาเราได้อะไรมามากๆแล้วเนี่ย ให้รู้จักในเรื่องของความพอเพียงหรือเพียงพอรู้จักหยุดบ้างนั่นเอง อย่าโลภนะ อย่าโลภมากไปกว่านี้ อันนี้คือแค่นี้แหละที่เขาเตือนนะคะ นอกนั้นก็คือบ่งบอกถึงในเรื่องของโชคลาภ การเงินดีอะไรแบบนี้นะคะ การที่จะได้รับอะไรดีๆ หรือการที่จะทำอะไรได้สำเร็จแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แม่หมอจะบอกว่าไพ่เตือนเนี่ยคือไพ่ดีนะคะ คือข่าวดีเลยแหละนะ เพราะเราจะได้ไม่ไปทำอะไรที่มันผิดพลาดนะ ซึ่งเกิดความเสียหายกับตัวเราเองนะ ถ้ามันเกิดความเสียหายกับตัวเราเอง อันนั้นก็คือไม่ใช่ข่าวดีถูกไหมล่ะ นะมาดูขยายกัน acceptance มาบอกอะไร โอ้จริงด้วยนะคะ ท่านถึงได้เตือนว่าอย่าโลภนะโลภจริงๆอ่ะ <laughs> สิ่งที่เห็นน่ะบางครั้งอ่ะได้แล้วอยากได้อีก ได้เท่านี้อยากได้มากกว่านี้อีก นี่มันเป็นอาการนั้นเลยนะคะมันเป็นอาการนั้นนะแต่ว่าสิ่งดีๆอ่ะมันเกิดขึ้นแน่นอน แต่เหมือนกับว่าไพ่เตือนนิดเดียวเท่านั้น นอกนั้นก็คือเป็นในเรื่องของชัยชนะ ได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ ได้รับอะไรก็ได้ที่มันราบรื่นมากขึ้น แบบนี้เป็นต้น บางคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางนะ ข้ามน้ำข้ามทะเล มันได้หมดแหละนะ การได้รับสิ่งดีๆนะ แต่สิ่งที่ไพ่เตือนคือเรื่องอย่างเดียว อย่าทำอะไรที่มันแบบ เขาเรียกอะไรนะ กิเลสมากเกินไปอ่ะหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีทั้งหลาย อันนี้เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนเฉยๆนะคะ มาดูต่อค่ะ โอ้สุดยอดเลย พลังงานนี้เป็นพลังงานดีด้วยนะคะ Capacity to Love เป็นพลังงานของความสุขนะคะ คุณจะเลือกได้ถูกต้องนะคะ คุณจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง เลือกความสุข เลือกที่จะรักตัวเอง อะไรที่คิดว่าดีในสำหรับตัวเอง คุณจะเลือกสิ่งนั้น นะคะ ดีเป็นพลังงานความสุข คุณจะเลือกได้ถูกนั่นแหละนะคะ คนรักที่ใช่ งานที่ใช่ การดำเนินชีวิตที่ใช่ หรืออะไรต่างๆ นานาที่ มันรู้สึกว่ามันใช่ มันดีที่สุดสำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ย 1ถ้วย 10ถ้วยนะคะ ครอบครัวที่ใช่ ความรักที่ใช่ เนี่ยแบบนี้ความสุขนะ คุณจะเลือกความสุขนะ เลือกอิสระ หรือจะเลือกได้หมดเลยเนี่ย คุณจะเลือกสิ่งนั้นนะคะ อะไรที่มันเป็นความดีความชอบความสุขของตัวเอง ความอบอุ่นความรักของตัวเอง คุณก็จะเลือกสิ่งนั้น แม้แต่บางครั้งมันอาจจะเกิดการขัดแย้งบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ แต่คุณก็จะเลือก มาดูกันต่อนะคะ เลือกที่จะเริ่มต้นก็ได้ เลือกที่จะแบบรับสิ่งดีๆข่าวดีนะคะ ส่วนใหญ่มันเป็นไปเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว เลือกที่จะแต่งงาน เลือกที่จะ เลือกความรัก อย่างสมมติว่าแม่หมอยกตัวอย่างนะ สมมติก่อนหน้านี้คุยกับหลายคนมากเลยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้เลือกใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะ แต่ณเวลานี้ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะเลือกได้ แล้วคุณเลือกได้ถูกต้องด้วยนะคะ คุณจะเลือกคนที่ใช่รักที่ใช่ แล้วได้สร้างครอบครัวด้วย ถึงแม้จะมีคนแบบขัดบ้างอะไรบ้างนะคะเนี่ยมันจะเป็นอาการเนี้ยได้ มาดูต่อนะ โอ้นะบางทีมันเป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้ชีวิตอารมณ์ของคุณวุ่นวายเกิดโทสะจริตหรือเกิดอารมณ์ขุ่นมัวก็ได้ สิ่งที่ไพ่จะบอกคือตั้งสตินะคะเห็นไหมเอ่ยว่ามีดอกบัวล้อมรอบเลยนะตั้งสติไพ่ใบนี้บ่งบอกอีกอย่างหนึ่งคือนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายอะไรก็ได้ที่มันเป็น เหตุการณ์ที่มันแบบ ร้ายๆร้อนๆน่ะมันจะผ่านไปเองนะสิ่งที่ไพ่บอกคือนิ่งอย่างเดียวนะนิ่งสยบสยบนิ่ง <laughs> นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว อีกอย่างหนึ่งนะด้วยผลบุญนะคะลายล้อมรอบตัวเลยแบบนี้นะคะบุญกุศลจะปกป้องคุณด้วยนะ มาดูต่ออันนี้คือไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุการณ์อะไรในชีวิตนะ แค่นิ่งอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันดีเองเลยมันผ่านไปเองเลยด้วยความที่บุญกุศลด้วยนะคะ จะทำให้คุณพบแสงสว่างพบทางออกเอง คิงดาบ Lover แล้วก็ Temperance นะ การที่มีอารมณ์จิตที่มันมั่นคง มั่นคงเด็ดเดี่ยวแบบนี้เป็นต้นนี่เดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเองจริงๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงเองพระอาทิตย์กำลังจะเกิดใหม่ความสดใสกำลังจะเกิดขึ้นความสว่างกำลังจะเกิดขึ้นแม่หมอบอกแล้วเดี๋ยวคุณจะพบทางออกหรือทางแก้ไขปัญหาเอง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยนั่นแหละมันจะเป็นแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยบางคนอาจจะกำลังดึงดูด ปัญหาเข้ามาสิ่งยากๆเข้ามาหรืออุปสรรคเข้ามาอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเปลี่ยนมันเหมือนกับอย่างเงี้ยสัจธรรมของชีวิตอะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปนะแต่จะตั้งอยู่นานมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่สถานการณ์ด้วย นะ นี่การได้รับการช่วยเหลือเมตตาการหยิบยื่นการให้นะนี่แบบนี้แต่ไพ่สลับกลับกันได้คุณให้เขาก็ได้แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นนะตัวคุณก็ได้รับด้วยเช่นกันบางครั้งนะการได้รับมันไม่ได้บ่งบอกถึงเงินเสมอไปนะคุณอาจจะได้รับกำลังใจได้รับข้อคิดเห็นข้อชี้แนะแนะแนวหรือว่าสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการได้รับรางวัลก็ได้นะ <laughs> มาดูขยายกันนะคะ โอ้10 ดาบ9 ดาบ แรงมากนะเดี๋ยวทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยน นะคะการจบสิ้น การจบสิ้นความกดดันความเครียด นะบางคนกลางคืนนอนไม่หลับหรอกนะคะนอนไม่หลับคิดมากเครียดมากแบบนี้นะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเคลื่อนตัวค่อยๆผ่านไป นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกเลยอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวคุณจะได้รับการหยิบยื่นหรือการช่วยเหลือนะคะกำลังใจก็ได้นะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงกำลังใจก็ได้ บางคนถูกหักหลังมานะคะ เลิกลาหย่าร้างหรือเจ็บปวดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแบบนี้แต่เดี๋ยวมันก็จะมีคนหยิบยื่นให้คุณอยู่ดีแหละ เรียกว่าการได้รับการเมตตานั่นแหละ บางคนได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ มาดูต่อนะคะ นี่ความสุขนะคะ แต่มันต้องผ่านเรื่องราวก่อนนะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุข บางคนได้สังคมใหม่ ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานใหม่นะคะหรือบางคนหันมารักตัวเองมากขึ้น ดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น เสื้อผ้าหน้าผม เครื่องแต่งกายของหอมต่างๆนานานะคะ มีความสุขกับตัวเอง หรือว่าสังคมใหม่ๆนะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขอะไรแบบนี้ บางคนแบบย้ายที่ทำงานใหม่ก็ไปเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบเป็นมิตรมากขึ้นเพื่อนร่วมงานดีอะไรอย่างนี้ มาดูขยายกันนะคะ โอเค โอ้ Judgment Queen เหรียญ แล้วก็ Knight of Cup นะคะ ดีจังเลยนะ มีสิ่งดีๆมากขึ้นจริงๆ บางคนเจอความรักใหม่นะ เจอความรักใหม่ แล้วก็มั่งคั่งด้วยเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ ฐานะทางการเงินดีมาก ต้องบอกอย่างนี้เลย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันฟื้นฟู มันฟื้นตัวขึ้นนะ ใครที่เจ็บป่วยก็จะสดชื่นขึ้นนะจะหายจากอาการป่วยหรืออาการอะไรอย่างเงี้ย นะ บางคนมีชื่อเสียงแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่ามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะ ชาวตุลนะคะ ที่จะเข้ามา มาดูต่อนะ Joy บางคนมีเพื่อนร่วมทางจริงๆนะคะ มีคนเข้ามา ร่วมทางด้วย บางคนเข้ามาเป็นคู่ชีวิต บางคนเข้ามาเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรได้หมดเลยนะคะ แตกต่างอย่างลงตัวนะ เขาอาจจะมีความแตกต่างกันกับคุณ คุณอายุมากกว่าเขา เขาอายุน้อยกว่าคุณ คุณตัวใหญ่ เขาตัวเล็ก คุณขาว คุณดำ เขาขาวคุณดำ อย่างเงี้ย ได้หมดเลย มันเป็นความแตกต่าง แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข มันไปด้วยกันได้ มันเดินด้วยกันได้ แบบนี้นะคะ มาดูขยายกัน ไพ่จะบอกอะไร โอเคนะ จากก่อนหน้านี้สิ่งที่เห็นมันเป็นความเศร้า มันเป็นเหมือนว่าชีวิตมันไม่ได้ถูกปลดปล่อย มันต้องอยู่แบบนี้ นะคะ เดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้นะ มืดมัวมืดมิด จะทำอะไรก็ไม่ได้ มันเป็นพลังงานของความเศร้า ความวิตกกังวล ความขุ่นเคืองนะคะ แล้วก็ คือพลังงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะมันเป็นอาการนั้นนะคะการมีชีวิตอยู่ก็อาจจะมีชีวิตอยู่ด้วยอีโก้เอาชนะคะคานซึ่งกันและกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดแบบไหนนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นคู่ชีวิตก็ได้มันได้หมดเนี่ย หรือใดๆก็ตามเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ที่คุณเจอนะแต่ถามว่าตัวคุณได้ยอมใครไหมคุณก็ไม่ได้ยอมใครเหมือนกันคุณก็ จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้เหมือนกันแหละก็เอาอารมณ์เหมือนกันแหละมันก็เป็นอาการนั้นแต่ว่ามันก็ยังไปไหนไม่ได้ไงเข้าใจไหมมันก็ยังคงอยู่แบบมีทิฏฐิมานะซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นสภาพนี้อาการนี้นะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ จากนี้ไปก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะคุณจะเจอความสุขเข้ามานะคะจะหลุดพ้นจากจุดที่แม่หมอพูดไป การโอบกอดมาอีกแล้วนะคะการได้รับกำลังใจความรักต่างวัยมันได้หมดเลยนะคะการที่จะมีกัลยาณมิตรเข้ามาเป็นกำลังใจคอยอบอุ้มดูแลให้ความสุขได้หมดมาดูขยายกันนะคะ10คทา10คทา Queen of Wands นะคะแล้วก็1เหรียญมันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกับว่า ถ้าเป็นคนนะ คุณก็จะเจอคนที่แบบ จะใช้คำพูดไงเหมือนเคยได้ยินคำนี้ไหม ได้แฟนดีเหมือนถูกหวยรางวัลที่1อ่ะ มันคล้ายๆอย่างนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณไป adapt เอาเองนะกับชีวิตของคุณนะคะบางครั้งมันเป็นด้วยเรื่องของการงานโอกาสการงานที่ดีการเริ่มต้นความร่ำรวยการเริ่มต้นชีวิตที่มั่นคงการเริ่มต้นชีวิตที่ดี แบบนี้เป็นต้นนะคะเนี่ยอย่างที่บอกเลยบางคนเป็นเกี่ยวกับความรักบางคนก็กำลังใจสิ่งดีๆที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นที่มั่นคงที่ดีเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นสิ่งดีๆหลายๆเรื่องเลยนะที่จะเกิดกับชาวตุลนะคะมาดูต่อนะ โอ้ positive outlook นะคะไพ่ใบนี้บอกให้เปิดใจ เปิดใจให้กว้างยอมรับ ความคิดเห็นต่างหรือเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังจะประดังประเดเข้ามาในชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งคุณอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้ ในงานต่างๆระดับชั้นระดับสังคมต่างๆหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีความแตกต่างลดหลั่นกันมากๆที่มันไม่เหมือนถ้าเป็นในเรื่องของการงานแม่หมอยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณทำตำแหน่งหน้าที่บริหาร นะคะจุดสูงสุดแต่คุณอาจจะต้องถูกมีคำสั่งให้ไปแบบไปเรียนรู้ระบบบัญชีระบบการตลาดหรือระบบอะไรอะ การผลิตหรือฝ่ายบรรจุภัณฑ์หรือฝ่ายอื่นๆอะไรแบบนี้นะคะบางครั้งก็คือแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกเป็นนกาทีฟอะคิดลบแบบนี้เป็นต้น นะคะ เอ๊ะทำไมต้องมาเรียนทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แต่แม่หมอบอกเลยว่ามันคือโอกาส มันคือโอกาส สมมุตินะคนที่ถ้าสมมติว่าคนเราจะมีธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจมันต้องเรียนรู้ทุกอย่างใช่ไหมนั่นแหละมันจะคือเวลาปัญหามันเกิดขึ้นคุณจะแก้ได้ถูกจุด คุณจะรู้ว่าอ๋อฝ่ายบัญชี ระบบมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ถ้าปัญหาเกิดขึ้นมันแก้ยังไงคุณก็รู้ ฝ่ายผลิตฝ่ายการตลาดฝ่ายอะไรคุณก็รู้เนี่ยอันนี้มันคือประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะไพ่ถึงบอกให้เปิดใจเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเข้ามาในชีวิต บางอย่างมันอาจจะเข้ามาเยอะก็ได้ บางคนเป็นในเรื่องอื่นๆมันแล้วแต่คนนะ มันแล้วแต่ว่าคุณอยู่ณจุดไหน อะไรแบบไหนยังไงเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่บอกคือแบบนั้นให้โอกาสตัวเองให้โอกาสคนอื่น มาดูขยายกันไพ่จะบอกอะไรอีกนะ คิดบวก คิดสิ่งดีๆ โอเคจริงนะอย่าปิดกั้นอย่าปลีกวิเวกอย่าคิดว่าแบบเรารู้ด้านนี้แล้วเราต้องทำแต่ด้านนี้เสมอไปเนี่ยมันเป็นความ ยึดมั่นถือมั่นที่แม่หมอเห็นเนี่ยสี่เหรียญก็บอกถึงความยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมนะคะการที่ไม่เปิดใจที่จะรับอะไรที่มันแตกต่างนะปิดกั้นเลยนะแปดดาบนะคะปิดกั้นเลยไม่ตอบรับไม่ตอบสนองแบบเนี้ยไพ่ฤาษีก็เช่นเดียวกัน นะคะคือจะ เขาเรียกอะไรนะจะทำแต่อะไรที่ตัวเองถนัดแล้วมีทักษะเท่านั้น ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศใบนี้ยังบ่งบอกถึงการเปิดประสบการณ์ด้วยนะ ท่านบอกให้เปิดประสบการณ์นะคะแล้วคุณจะได้อะไรดีๆเพิ่มขึ้น ศักยภาพความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะอ่ะมาดูกันต่อนะคะ Be candid ในเรื่องของศักยภาพการพูดพลังการพูดนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล คำพูดคุณจะมีพลังมากๆคำพูดคุณจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะหาเงินได้ คำพูดจะดึงดูดในเรื่องของความสำเร็จการเงินหรือสิ่งดีๆมากมายมหาศาลเลยนะคะมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณพูดด้วยเพราะฉะนั้น การพูดการค้าการขายต้องพูดจาตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้า นะคะ หรือว่าไม่ว่าคุณจะพูดกับใครก็ตามการสื่อสารควรที่จะจริงใจซื่อตรงต่อกันนะคะตรงไปตรงมาเนี่ยพูดจาสุภาพให้เกียรตินะ การพูดไพเราะเนี่ยบางครั้งจำเป็นจะพูดไพเราะก็ได้ไม่พูดไพเราะก็ได้แต่การสื่อสารมันจะต้องแบบยังไงอะอลุ่มอล่วยจริงจังแล้วก็จริงใจแฝงเข้าไป นะคะ มาดูกันนะคะอย่าใช้คำพูดที่ไม่ดี มาดูขยายนะคะ นะในเรื่องของการสื่อสารบางครั้งมันไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะการสื่อสารมันไม่เข้าใจกันมันไปคนละทิศคนละทางมันพูดกันไม่รู้เรื่องมันพูดกันไม่เข้าใจบางครั้งมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเพราะฉะนั้นใส่ความเมตตาเข้าไป นะอย่าใส่ความแรงนะคะอย่าใส่ความแรงอย่าใส่อารมณ์นะการพูดใช้เมตตาเข้าไปแล้วทุกๆอย่างเนี่ยมันจะเป็นการสื่อกันแบบ ไม่ต้องพูดเยอะอะเข้าใจป่ะมันเหมือนเข้าใจแบบปาฏิหาริย์อะคือการสื่อแบบไม่ต้องเยอะแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วไม่ว่าอะไรก็จะได้หมดสำเร็จหมด เนี่ยแบบนี้เลยมันเป็นอาการแบบนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้จริงๆไม่ต้องช่วงนี้หรอกนะการที่เราจะพูดอะไรกับใครเราก็พูดในสิ่งที่ดีๆอะแค่นี้พอแล้วพูดด้วยความหวังดีพอแล้วนะคะ มาดูอีกนะ ข่าวดีอะไรอีกนะ โอ้โห โอมนะคะเครื่องหมายโอมไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกถึงในเรื่องของคำพูดเช่นกันแต่อันนี้เขาอาจจะหมายถึงในเรื่องของการสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ก็เป็นคำพูดที่ดีนะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์เลยแม่หมอจะบอกให้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของการได้รับพรด้วยนะ การได้รับพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้นเลยนะบางคนสวดมนต์ให้หมั่นสวดมนต์ก็ได้ถ้าเป็นไพ่เขาจะบอกนะให้หมั่นสวดมนต์ภาวนา นะคะ คุณอาจจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ขอพรอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ คำพูดเนี่ยจะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นอย่าแช่งใครหรือว่าอย่าไปพูดร้ายกับใครแบบนี้ มาดูขยายกันนะคะ4คทาเลย8ถ้วยนี่2คทาแม่หมอจะบอกว่า ในเรื่องของการนี่บางคนเป็นเรื่องการสวดมนต์นะพลังงานของการสวดมนต์มันเป็นพลังงานบวกมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆจะนำพาคุณหลุดพ้น จากอะไรก็ได้ที่มันเป็นความเศร้าหมอง สิ่งที่มันไม่เติมเต็มในชีวิตสิ่งที่มันอยู่ไปก็ไม่เจริญอยู่ไปก็ไม่ก้าวหน้าหรือว่าอยู่ก็ทุกข์คุณจะหลุดออก คุณจะเปิดโลกทัศน์ใหม่ จริงๆนะคุณจะเปิดโลกทัศน์ใหม่คุณจะไปเจออะไรใหม่ๆเจอความหวังใหม่ๆเจองานใหม่ๆบางครั้งเป็นเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็ได้ นะคะการพูดดีหรือสวดมนต์เนี่ยจะเป็นพลังที่ทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความมั่นคงธุรกิจยั่งยืนธุรกิจเจริญเติบโตแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็มั่นคงแข็งแกร่งมันขึ้นอยู่ที่คำพูดอ่ะบางครั้งพูดดีใส่กันแบบนี้นะคะมันเป็นการถนอมน้ำใจกันมันเป็นแบบนั้นนะการพูดดีใส่กันมันจะทำให้ไม่เกิดการต่างคนต่างอยู่หรือแยกกันไปอ่ะเข้าใจตรงนี้ไหมล่ะนะมันเหมือนกับ มีพลังเยอะนะเรื่องคำพูดอะแม่หมอจะบอกให้นะคะ มาดูกันต่อค่ะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะแม้แต่กระทั่งคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ด้วยนะคะอันนี้หมายถึงคำพูดในโลกออนไลน์หรือคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ด้วยก็ควรที่จะใช้คำพูดที่ดีนี่มันมีตัวในเรื่องของการสื่อสารขึ้นมานะคะสื่อสารโลกออนไลน์ พอบางครั้งเราคอมเมนต์ไม่ดีความเดือดร้อนมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะคะ มันจะไม่ได้อยู่ที่คนอื่น มาดูต่อนะคะ Revelation นะการ จะบอกว่าการตัดสินใจก็ใช่หรือการเลือกก็ได้ คุณจะเลือกหรือจะตัดสินใจทุกอย่างได้ถูกมันเหมือนกับว่าคุณจะเข้าใจละ เข้าใจเหตุผลเข้าใจในภาพกว้างมากขึ้น เหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร การเช่นการทะเลาะเนี่ยการไม่เข้าใจกันมันเกิดจากอะไรปัญหามันเกิดจากอะไรแบบนี้นะมันเหมือนการที่คุณยืนอยู่บนยอดเขาคุณเห็นหมดเลย360องศา นะคะคุณจะรู้ว่าจุดนี้เฮ้ยเป็นปัญหานะแก้แบบนี้จุดนี้เป็นปัญหาอันนี้แก้แบบนี้เจออันนี้เข้ามาอ๋อมันกระทบกับอันนี้เนี่ยมันจะเห็นชัดนะก่อนหน้านี้อาจจะยืนอยู่แค่ตีนเขาก็ได้นะคะเห็นแค่45องศา90องศาก็แล้วแต่นะซึ่งเวลาการตัดสินใจหรือการกระทำอะไรออกมาบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้รู้แจ้งอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาชีวิต มาดูขยายกันว่าเขามาบอกอะไร โอ้ The Star นะคะคุณจะปล่อยวางมากขึ้นเลยนะคะคุณจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ราบรื่นมากขึ้นเลยแล้วเราจัดการได้ถูกด้วยแล้วการจัดการครั้งนี้มันเป็นการจัดการด้วยแบบว่า อารมณ์สงบและปล่อยวางจริงๆมันเหมือนเวลาคนเราเวลามันเข้าใจปุ๊บอะมันก็จะไม่โกรธละรู้ว่าทำไมคนนี้ต้องทำแบบนี้คนนี้ต้องทำแบบนี้กับเราเขามีเหตุผลอะไรเนี่ยมันเหมือนการรู้แจ้งเหมือนกันนะ รู้แจ้งเนี่ย แล้วชีวิตคุณจะพบกับความสุขและความสงบเนี่ยไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความสุขและความสงบไพ่นี้ก็เช่นกันเป็นแผนกพลังงานความสุขหมดเลยนะคะแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการงานถ้าคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเงินมันก็ดีการตกลงทุกอย่างมันก็จะ ประสบความสำเร็จบางทีมันเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงสัญญาธุรกิจ เวลาคุณรู้หลักคุณรู้เหตุรู้ผลทุกอย่างแล้วเนี่ยนะการตัดสินใจการตกลงผลประโยชน์ทุกอย่างมันง่ายหมดเลยแล้วคุณเป็นผู้กำชัยชนะด้วยมันเป็นแบบนั้นนะคะ การที่เรารู้กว้างการที่เรารู้รอบไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงการรู้รอบก็ได้ นะคะมาดูกันต่อ Drive การขับเคลื่อนนะคะชีวิตมันอาจจะต้องเคลื่อนไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้านะคะอาจจะไม่ได้อยู่กับที่แล้วใครที่จดจดจ้องจ้องก่อนหน้านี้รอจะทำอะไรนะเดี๋ยวมันจะได้ทำเลยนะคะมันจะได้เคลื่อนทับเคลื่อนที่เลยมันจะเป็นแบบนั้นมันเป็นเหมือนถึงการลงมือกระทำการนะมุ่งสู่ความสำเร็จหรือความสำเร็จชัยชนะมันรออยู่ข้างหน้าเพียงแต่ว่าเราต้องเคลื่อนตัวออกไปมุ่งหน้าออกไป แบบนี้ขับเคลื่อนออกไปนี่มันเป็นการนั้นมาดูขยายกัน The Fool 3 ดาบนะคะ แล้วก็ ไพ่จักรพรรดินะ ความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าจริงๆ ถามว่าอุปสรรคเกิดไหมเกิดนะ มันเป็นการเริ่มต้นแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ อุปสรรคเกิด ปัญหาเกิด ความขัดแย้ง ความขัดใจ ปัญหาการทะเลาะ โทสะ หลายๆอย่างเกิดหมดอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะนิ่งได้นะ สำเร็จได้ อย่างที่บอกแหละ ความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้า ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงการขับเคลื่อนก็จริงนะ แต่มันไม่ได้ราบรื่น เพราะอะไรคุณเห็นภูเขาไหม โอ้หลายลูกเลยนะคะ กว่าจะฝ่าด่านหลุดออกมาเนี่ยนะ สาหัสเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วยิ่งใหญ่ได้ มันเหมือนการทำธุรกิจเหมือนกันนะ บางคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้ อนาคตธุรกิจก็จะยิ่งใหญ่ มันก็เป็นอาการนั้น มาดูกันต่อ นะคะ Healing Healing heal ใจ นะคะมันก็เหมือนกับว่าการที่ คุณจะฮีลใจตัวเองได้ หรือคุณจะมีความสุขมากขึ้นนั่นแหละ แม่หมอมองว่าก่อนหน้านี้คุณก็บาดเจ็บทางด้านจิตใจมาเยอะ หรือบางคนบาดเจ็บทางด้านร่างกายมาเยอะ แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนทั้งกายทั้งใจเลยก็ได้นะคะ มันเหมือนของคุณมันเป็นพลังงานความสุขที่จะเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ หลายใบที่มันขึ้นมาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้ผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขมากขึ้น บางคนก็ได้รับการรักษาบำบัดเยียวยา เนี่ยมันได้หมดเลยนะคะ บางคนก็หันกลับมาดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง บำรุงรักษาร่างกายและจิตใจของตัวเอง มาดูขยายกัน โอเคนะคะ บางคนก็คือ อย่างที่บอกแหละนะ healing ฮิลใจตัวเอง หาทางออกใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเอง แบบนี้ก็ได้หาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองอะไรก็ได้ที่มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เข้าถึงสภาพจิตใจที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันแบบสุขอ่ะ คุณก็จะทำสิ่งนั้น บางคนก็สร้างแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ หรือบางคนมีรักครั้งใหม่ รักทางไกล รักต่างชาติ รักต่างประเทศ รักที่มีความแตกต่างกันกับคุณ อย่างที่บอกกันแหละนะคะ มันมีความแตกต่างกันมาตลอดแหละ ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่แม่หมอพูดไปเนาะ บางคนก็เป็นในเรื่องของอายุ ส่วนใหญ่จะเป็นอายุอะนะคะ เขาเด็กกว่าคุณนะ โอกาสที่มันจะเป็นแบบนั้นอะมีสูง บางคนก็เป็นรักทางไกลไปเลย ต่างชาติไปเลยนะ อ่ะ มาดูใบสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกัน ข่าวดีที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องได้รับภายใน 3 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเลยนะ โอ้โห ปิดท้ายนะคะไพ่ใบนี้นะบ่งบอกถึงความยาก คุณจะเจอความยากอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่สิ่งที่เห็นแม่หมอมองว่าคุณจะทำได้นะ คุณจะทำได้แต่ว่ามันยากต่อการคิดยากต่อการที่จะตัดสินใจ มันจะเป็นอาการนั้นคุณต้องใช้ในเรื่องของความอดทนความขยันหมั่นเพียร อดทนได้รอได้คอยได้แบบนั้นน่ะต้องใช้ความอดทนมากๆความเหนื่อยยาก มันหลายๆอย่างมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของบทพิสูจน์ด้วยนะที่คุณจะต้องได้รับนะคะมาดูขยายกันว่า ไพ่จะบอกอะไรอีก โอเค นะคะเป็นไพ่พระขึ้นมาสวยงามมากๆบางคนนะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาคุณจะทำได้สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคุณไม่ได้ทำคนเดียวคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวคุณจะมีด้วยผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พึ่งที่ปรึกษา คอยชี้แนะแนวทางไขปัญหาให้กับคุณไขความยากตรงเนี้ยให้กับคุณนะไขเพื่อให้คุณ ทะลุทะลวงความยากออกไปแล้วทำได้สำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะถ้าคุณฝ่าด่านตรงนี้ไปได้แม่หมอไม่รู้หรอกว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรแต่ถ้าคุณฝ่าด่านไปได้คุณจะมีความสุขมากแล้วก็ด้วยเรื่องของการเงินการทองอะไรก็มีความสุข มั่นคงด้วยเรื่องของเงินเรื่องทองเลยแหละเรื่องของการใช้ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นพลังงานความมั่นคงพลังงานความสุข ถึงแม้ว่าบางคนจะอยู่คนเดียวก็จะอยู่คนเดียวแบบมีความสุขได้เพราะมีเงิน มีหลายๆอย่างเลยแหละ แต่บางคนก็มีมันไม่ได้อยู่คนเดียวแบบซะทีเดียวเข้าใจไหมมันก็จะยังต้องมีคนนั้นคนนี้แวะเวียนมาหานู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะเป็นอาการเนี้ยคุณก็จะอยู่ได้ด้วยมีความสุข บางคนนะ ก็อาจจะหักดิบ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมแบบตัดสินใจอะโกนหัวบวชเลยเข้าวัดเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะชีวิตก็จะมั่นคงดีแล้วมีความสุขมากๆเช่นกันอันนั้นไม่ต้องพูดถึงจะเป็นพลังงานความสุขล้นเหลือเลยแหละเนี่ยบางคนแบบหักดิบเข้าวัดบวชเลย แบบนี้ก็ได้นะคะไปในทางธรรมเลยไปในทางเจริญเพื่อการหลุดพ้นไปเลยแบบนี้อ่ะ โอเค <coughs> โอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงคอมเมนต์ด้วยนะขอให้ทุกๆคนมีความสุขและมีแต่ความโชคดีนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ